นิดนึงครับโอ้ยเลือกลงมาสุดเลยครับนิดเดียวครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นครับ ถึงครับรถของถึงไปครับขึ้นแล้วครับ มาแล้วครับลงมาแล้วม้วนซ้ายขึ้นไปครับ วัดกันที่เนินแรกนี่แหละครับขิงจะได้ไม่ได้เอาเนินแรกก่อน ตั้งลำให้ดีครับแต่งตัวตั้งลำให้ดี ไปเลยไปเลยได้ยินอยู่ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปที่ไปที่ไปไปไป ที่ เอาแล้วครับตั้งลำให้ตรงครับ เติมคันเร่งครับเติมครับ อีกทีอีกทีขออีกที ขออีกทีหนึ่งไปไหม โอ้ยนิดเดียวครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นครับเอาแล้วพี่นะขิงแผงฤทธิ์แล้วพี่ ขิงแผงฤทธิ์แล้ว เออเอาแล้วครับ ตั้งลำนิดนึงครับตรงนี้รถยาวกับแท็กแคบครับก็ขึ้นมาแล้วต้องหักขวาเลย แล้วก็เราไปลุ้นกันต่อตรงป้ายสองหันษาตรงนี้นะครับดูน้องหมาให้ด้วยครับกรรมการ น้องหมาเฮ้ยเห็นรถไหมเฮ้ยเฮ้ย ลงหน่อยเว้ย เอาแล้วครับลุ้นครับเอียงขวาครับ วัดใจตรงนี้นะครับเพราะสนามคนขับลงล่างครับมาอีกมุมนึงก็แทงลงซ้ายเนี่ยไม่น่ากลัวเลย ค่อยๆหย่อนลงมาครับค่อยๆหย่อนลงมาครับ รอดครับรอดครับไปต่อครับตรงนี้จะวัดพละกำลังของเครื่องยนต์แล้วครับหลังจากนี้ ลุยน้ำยาวๆสักสี่สิบเมตรนะครับ ตั้งลำให้ดีครับ ถึงเวลาที่ต้องวัดพละกำลังเครื่องยนต์กันแล้วครับตรงนี้ เอาละครับยาวๆมาครับตรงนี้ยาวๆมาครับ มาแล้วครับ สู้กันด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ล้วนๆครับตรงนี้ มาได้แล้วครับมาครับยังเดินอยู่ครับยังเดินอยู่ครับ รถยังเดินได้ต่อเนื่อง มาแล้วครับ รอดไม่รอดครับต้องลุ้นครับ เอาละครับ ตรงนี้คือครึ่งทางของการแข่งขันครับผู้ชมครับ พละกำลังอิทธิฤทธิ์ของขิงครับรถของขิงไปครับอีกนิดนะครับอีกนิดครับน่าจะผ่านครับ ที่สองอีกนิดนึงครับโอ้โหเรียกแรงมาสุดเลยครับ เป็นหน้าที่ของโพเดเวอร์ครับโดดลงกดเวลา สามเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวดูครับว่าขิงจะแผงฤทธิ์นะครับ สะดุดเงาขิงล้มนะอย่านะ ขอเวลา